ไปนอน
ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมไปใช้กับเมตั้มตลอดกินเที่ยวครับผม
ตอนที่ ไปนอนอยู่นั้น อะไรนั่นแหละ
วันนี้เอ็ดปลาเผาพี่น้องปลาคอตัวบักง่ายเลยนี่
แล้วก็ไป
ล่นเตาเลยครับผม
ดูไปไหว้พระธาตุเชิงชุมแล้วก็ไปวัดหลวงปู่ มั่น
อยู่ไห้นะ
อ่า
ย่างปลา
ไปอะไรนะวัดถ้ำผาแด่น
ปลาคอใหญ่ครับ มื้อนี้มาอยู่สวน ญาติเมยตั้มครับผม
บ่ได้ บ่
แต่ดีดีอยู่แต่ได้ไปหลายที่แล้วไง
มาอยู่ทางฟาร์มแพะครับผม
ไปทาง
เลยมา
อะไรนะทางเพชรบูรณ์ทางภูเรืออะไรเงี้ย
เอ็ดกับข้าว สู้กันกินครับผม นี่ก็ติดตำบักหุ่ง
เชียงคานแต่ก็ไปแล้วใช่ไหม
ไปสองครั้ง
นี่ครับ ตำบักหุ่ง
จ้ะ
ไปสองครั้ง
นั่นอยู่
อันนั้นได้ไปไหมภูท่อ
เผ็ดเผ็ดซั่วซั่วแซ่บๆเลยครับนี่มื้อนี้
ที่ว่าที่ว่าขึ้นไปที่ว่าแต่ว่า
บ่นอนเงียน
ไปมันต้องขึ้นเขาไป
จ้ะภูทอกก็ไปสองครั้ง
อันนั้นพี่ก็อยากไปอยู่แต่พี่ยังไม่ได้ไป ถ้าไปก็คงไปเช้าเย็นกลับมันแหละหรือไม่ก็ ถ้าไปก็ต้องดูเวลาก่อนหรืออาจจะไปนอนค้างหนองคายแล้วก็ถ้าเราอยากไปบึงกาฬไปอะไรเงี้ยเราก็ค่อยไปทีเดียวแล้วก็เสร็จแล้วเราจะได้กลับมาอุดรอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ต้องรอโควิดซาก่อนแหละเก็บเงินก่อนเหมือนกันแต่
พอตายแล้วกัน
ย่างทั้งหาง
อยากไปแบบว่าไม่ต้อง
ไปปีหน้านั่นแหละ
ไม่อยากไปแบบพิธีการไม่อยากไปแบบคนเยอะไม่อยาก
เพราะว่าทั้งหางมันยังบ่ถึกไฟครับพี่น้อง
ไปแค่ว่าอ๋อเราครั้งหนึ่งเราได้มาแล้วนะตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยครับพริกกะว่าจะใส่เบิดเลยครับพี่น้องนี่ เบิ่งเต็มถ้วยรสพริก บักหุ่งกับบ่หลายดอกบักหุ่งกับ บ่กระมังนึงเนี่ยครับผม
พริกมันไม่ได้ฉีดยา อะไรเงี้ย
อยู่บ้านก็ไม่ได้ฉีดยาได้แต่บอกค่อยขึ้นไหม ขึ้นอยู่แต่ก็ไม่ดกดี ได้กินอยู่แค่แค่ครั้งครั้งสองครั้งแล้วก็
เสียบเสียบหน้าไว้ตอนไหนเนี่ย
มองเลยก็จะตรงน้ำมาเลยถ้าเราเบิ้งผมมีน้ำบ่คันบ่มีน้ำไปเก็บเก็บ
โอ้ยบ่ได้ต้มไก่อีกบ่เนาะ
เพราะว่าจะต้มมาม่าว่าหั่น ก่อนหน้านั้นแล้วล่ะไปกินตกเขาก็ต้มมาม่า
เอ้ยตัวใหญ่คักตัวใหญ่แน่
น้ำใส่เบิ้ง
สิได้ต้มไก่พร้อมแล้วพี่น้องนี่เบิ่งทรงนี่
อย่า
นะ
โอ้ยเบิ่งเนื้อแล้วพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะเจ้าเขามาเลยแล้วมัน
มันบินออก
เนื้อขาวจั๊วะข้างในครับ
กวนใจบ้าน
แกบ่
ทาเกลือ
บ่ได้ล็อก แกเอา ไอ้แผ่นนั้นไปจำเลย
ลูกไปแจ้งมาใหม่เลยพี่แต่ เมื่อวานพ่อก็ตก แต่เป็นคนอุดรนี่เหรอ
คนอุดรอำเภออะไรนะ
ใส่ พริก
อำเภออะไร
จัดไปเลยครับผมเผ็ดๆแซ่บๆเลยนี่
มันอยู่อำเภออย่างนี้อินุตไหม
บ่รู้ ว่าคนอุดร
อืม
ถ้ามันมามันก็มาลงเครื่องที่อุดรแล้วครอบครัวเขาก็ไปรับนะพี่
อืม
ไอ้ดีเจภูมิมาก็เหมือนกันมามันก็มาลงเครื่องที่อุดร ก็คือ มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนนั่นแหละ
อืม
แต่ประมาณนี้แหละแต่มันก็รักอยู่รักอินุตอยู่
ครับ
แต่ด้วยหน้า ยังไงก็ไม่รู้หน้าที่ตามงานที่มันต่างกันนะแหม
มีรูปอื่นอีกไหมที่เห็นชัดๆมีไหม
บ่
นี่
มัน
มัน ไม่ตื่นเขาหนีกันออกนอกบ้านกันหมดแล้ว
แม่แค่ก่อนไปรับน้องมาไง
เผ็ดๆแซ่บด้วย
จะไปจะมาไหมให้เอสไปรับ
ไม่หรอก ไปรับไปซื้อข้าวปุ้นเลย บ้า
ไม่มาดอกเขามีนัดกับเพื่อนเขาแล้ว ไม่ต้องออกไปไหนเด้อฝนตก ไม่มาบ่
ก็เลยบอกว่าเป็นสุภาพบุรุษ
ใส่ผงนัวประมาณบวงนึงครับพี่น้อง
น้อยไปไอเอสใส่ตั้งเยอะเด้แต่อันนี้ไม่เน้นเด้ เพราะอร่อยอยู่แล้ว <laughs> เอาไปเจอยังหาบ่เจอเอาทำไมได้ไปอัพโหลดอะไรของเขานี่
อะไร ไม่รู้มันขึ้นว่าให้อัปโหลดป้าเลยกดไปว่า แต่มันขึ้นชื่ออยู่ไอ้ที่ไร่พักดี
โอ้สุดยอดเลยครับผมคักบัวพี่
น่าจะ รุ่นรุ่นกับกับพี่ใจนี่แหละ สาม
มามาพี่น้องกินข้าวนำกันครับผม
สี่สิบสองสี่สิบสามสี่
แซ่บ
สี่สี่ สี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่ประมาณนี้แหละแกก็ไปทำงานเกษตร เหมือนกันไหมหรือว่าเผ็ดต่างกัน
น่าจะต่างกันอยู่
อันนี้เผ็ดกว่าเหรอ
ใช่
อืม พี่ใจไหม กินข้าวก่อนได้เรากินเผ็ดมันจะแสบท้อง
อืม
ไปก่อนไปก่อน
จวดจากบาทกันนะพี่น้องเด้อ
เพราะพี่ถ้าพี่ไปพ่อก็ไม่มีใครดูแลไง แล้วบางทีเผื่อพี่ พี่ก็ส่งเงินมาทำธุระอะไรที่เรื่องประกันชีวิตแกเนี่ยมันไม่มีคน นั้น เข้าไปคู่กันผัวเมียนะ แต่เราไม่มีคนดูแลที่บ้านมันก็ยาก
คนระบบ
อืม
ถ้าไปก็มีแต่ให้แกไปแหละแต่ก็ไม่รู้แกจะกล้าไปหรือเปล่าไง ถ้ามันมีหนี้จริงๆมันไม่มีเงินจริงก็ต้องส่งแกไปอย่างเงี้ยนะ
ไม่ใช่เงี้ย
เพราะฉะนั้นน้องแกก็ บอกว่ามาเลยงานน่ะมีทำแน่ๆ แต่ขอให้ผ่านตมให้ได้ ให้เหยียบเข้าเกาหลีให้ได้เลยไม่ต้องห่วง ไปญี่ปุ่นก็ไม่ได้หรอกถ้าเราไปแบบไม่ถูกกฎหมายมัน ผิดมามันโทษมันหนักไงญี่ปุ่นนะ
กฎหมายมันแรงญี่ปุ่นแรงกว่าเกาหลีอีก
ใช่ เกาหลีมันยังไม่เท่าไหร่ไง
เกาหลีเมืองเปิดเนาะ
อืม ครับครับ
แซ่บทอดจน หลุดนิ้วอ่ะ
เสียงรถลงน้ำบอก
แยบดูดหัวพวกมือจุบๆเลยพี่น้องครับ
เออนี่เป็นยังไงเนี่ย
เปิดมือกันหลัง
ตำสอง เทียนบ่คือกันเลย
บ่คือกัน
ไปเกิดโทษไปหาปู่บ้างมั้ง แกกินอะไร
ปู
อยู่ในเมืองเมือง
ไม่รู้ครับไปตลาดแล้วก็จะไปซื้อพวกปลา ปลาขาวปลา พวกป่นพวก อะไรนะ
โอ้ยกินปลากินง่ายนึ่งใส่ซิง
อะไรนะ
กินมีแจ่วมีลวกผักแล้วก็แล้วนะ
กับปลาร้าบองอะไรเงี้ยแกก็จะซื้อกับข้าวลาวๆนี่แหละมากินแต่แกจะกินข้าวสวยเพราะว่าข้าวเหนียวแกเคี้ยวไม่ได้แล้วแกฟันแกไม่ค่อยดีอะ ก็ พวกพี่อยากกินอะไรก็ได้แต่แกจะกินกับข้าวแนวอีสานเหมือนกัน แกงขี้เหล็กอย่างเงี้ยน่ะ ปลาทอดอย่างเงี้ยน่ะหรือปลา บางทีก็ซื้อ ขี้เหล็กมาต้มใส่หนัง บางทีก็ใส่ไก่ใส่ลูกชิ้นแล้วแต่สูตรแกอย่างเงี้ยน่ะ แต่ตอนเป็นโควิดก็เอากับข้าวไปส่งแล้วแกเรื่อยอยู่
ไม่เอาของ ของมัน
ไปกินข้าวแล้วมั้ยข้าวต้ม
แต่พอแกหายแล้วแกก็หาซื้อกินเองของแกไง แต่ก็จะเป็น เป็นป่นเป็นลาบหมูเป็นอะไรเงี้ย
กินข้าวหลายคนแซ่บแล้วพี่น้อง กินข้าวอยู่ตรงนา อยู่สวนยาง
มีชื่อสวนไหมแกตั้งชื่อสวนไหม ตั้งชื่อ
ไม่ค่ะไม่ได้ตั้ง
มันต้องซื้อฟาร์มของเขา
อืม
ใบยางฟาร์มแพะ
อืม
เรื่องฟาร์ม
ใบยางฟางแพะ
อืม อืมอยากหวาน อันนี้จะพอดีอืมค่ะ
พริกไม่พัด เห็นมาเลยคิดเลย
อืม อืมพลิกปลาแล้ว พลิกปลาแล้วเรือจะล่มอ่ะ ห้ามร้องเพลงห้ามร้องเพลงในครัวเดี๋ยวจะได้ อะไรนะผัวแก่ มันโฆษณานะไงโฆษณา อะไรนะผลิตภัณฑ์ตาหัวมะลาย หักไปก็ได้ ได้ไหม อืม เอาไปตรงนั้นค่ะ
จักโมงหาสามโมง
เพราะ วิทยุเนี่ยนะท่อมท่านเด็กปีอยู่ถึง
แล้วมันอยู่ไหม นี่เพิ่นอยู่มาเฮียนปใต้ผมบ่
แล้วใครใครอยู่ทางโน้น
เนี่ยอยู่คนละ
เอาย้ายบ่ไปดอกไม่แต่อาทบหลับไปก็ได้ เราเปิดไว้แต่เมื่อคืนเหมือนแม่ไปถามเราเราว่า
เออ
เอาเปิดไว้
แบบเสียบ แบบ
เฮ้ยจับขึ้นมา
แบบเสียบเพื่อมันบ่เสียน
อืมอ๋อ
วิทยุคือวิทยุรุ่นเก่าแบบเสียบแต่มันเป็นของตัวใหม่เหรอ
เปิดไฟ
เรื่องแบบดับ ไฟฟ้า
ยังมืดมือมืดขึ้น
ไฟจะไหม้เด้ มันช็อต เปิดไว้ตลอดอ่ะ แล้วแต่เจอจอยบ่อยไหม
ก็เจออยู่จ้ะ
ของพ่อเทียนเราก็เปิดแต่ยามแลง จังไว้เราก็มาเปิด แล้วมาเบิ่งปลาเบิ่ง
วันนี้ก็เอาอันนั้นมาให้ที่ตรวจมาให้
อืมตรวจของ
เพราะว่าสั่งให้มันซื้อที่ตรวจ
โควิดนะ
เอาเด้อผู้เด็กมากินใส่ปลาคอ
ไปอยู่อยู่ตรงนั้นจะถูกกว่าอยู่ที่ซื้อที่บ้านเลยนะจ๊ะ แปลฝากเตือนเท่าไหร่
ไม่รู้มันยังบอกเอาตังค์มัน มาหน้าสวนมันก็โยนเข้ามา
บาทมาเป็น
เพราะว่าแกอยู่ คอกพระ ตอนเย็นนั่นแหละมันค่อยมาเก็บตังค์
พอเลยไป ทำงานทางนี้เลยใช่ไหม
จ้ะ
มันก็เที่ยวทางนี้แหละจอย
แล้วเราไม่ไปทางนู้นเหรอ
ตลุกเยอะ
หืม
ผมนะ
ทางไหน
อยู่แถววัดนะ
ทาง
ทางน้อง ทางหน้าวัด
อ๋อทางที่ออกไปทางเส้นใหญ่น่ะ หลุมมันเยอะแต่ถ้ามาทางฟาร์ม
เวลาเราขี่เราเป็นตลุกตลุกตลุก
ฟาร์มแต่นี่ดีกว่าใช่ไหม
ผมเยอะรถเยอะ
อ๋อเราค่อยเลี้ยวตรงบ้านลึงชัยนี่เหรอ
ครับ แต่ถ้าแต่ถ้า
ก็ตรงตรงบ้านหนองบอล่ะ
แต่ถ้าประจวบจะกลับแกกลับเส้นนี้ได้แต่มันจะไปเจอตลุกอยู่บ้านยังไงหรอก
อืม
ตลุกเยอะ ถนนเส้นนั้นถนนเข้าหมู่บ้านเนี่ย
อืม ถนนข้ามบ้านมันเหมือนหลุมๆหน่อย
ก็พอเป็นกันกับไอ้ วัดบรรพูนถนนเส้นใหญ่
แล้วตรงที่เราจะทะลุไปหนองไผ่หนองบ่อน่ะ มันไปทางยากไหมหรือก็เป็นทางหมู่บ้านอย่างเงี้ยแหละ
ทางยาก
ทางลูกรัง
ตลุก
ที่ว่ามันจะมีตรง
ไม่ลุกลังหรอก
แท้งน้ำสูงๆน่ะแล้วมันจะมีเลี้ยวก่อนน่ะ
ครับ มันไม่ลุกลังเป็นคอนกรีตธรรมดานั่นแหละ แต่มันขึ้นเยอะ
ตรงใดด้วยเฮาลัดไปแต่พระเกษตรคือเป็นหน้า
มันบางไส้เลย
บ้านที่มันจะลุไปเจอบ้านดงบากได้น่ะ
มีลาดยางนิดหน่อยแล้วก็เป็นทางลูกรัง
อืม
อืม
ที่เฮาไป
เออตรงนั้นแม่นเนาะ เพื่อว่าถ้าแม่นเขาน้องไผ่ น้องไผ่เงี้ย ตำบลน้องไผ่ มันจะไปทะลุผักตบเลยเหมือนกัน
ใช่ไหมใช่มันจะ ออกได้หลายทางถ้าเราถ้าเราไม่ออกผักตบเราไปออก บ้านดงบากก็ได้ แต่กลัวว่ามันหลุมนี่แหละ เลย
ทางไม่ดี
แซ่บๆเลยครับพี่น้อง
เลยไปแต่ทางใหญ่นี่แหละ
ทางไม่ดีขับช้า
แซ่บ
ใช่มันเสียมาที่ว่า เรามาเปลี่ยนเกียร์
โอ้เผ็ด ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้พ่อใช้ขอปิดคลิปก่อนครับผมเดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องแซ่บๆกินข้าวสุ่มกัน ข้าวเที่ยงครับผมประมาณบ่ายสอง แก่ๆ เดี๋ยวไหนก็เข้ามาติชมกันได้ครับพี่น้อง ครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายครับผม ครับคลิปนี้พ่อใช้เมตามขอสวัสดีครับ